น้องป้องมาน้องป้อง เชิญท่านประธานครับ ท่านประธานคนนี้นะครับเป็นผู้ว่าเป็นคนที่ต้องทำงานเหนื่อยนะครับในโคลิเซียมและเป็นคนที่สนับสนุนนะครับในการสิ่งที่ดีขอเชิญครับไอ้ตระกูลปอผาสุขที่ไม่มาเลยเนี่ย ลุกมาหน่อยแล้วที่เรา
เสริฐในหวังตั้งใจ
สวิตสวิต
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ท่านประธานเชิญนี้เลยครับ
ให้คนรักมากมีดาบลือ ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you
อาจารย์แจ็คไปไหนเอาเกษรา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบลือ ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
วันนี้เนื่องในโอกาสวันเกิดของท่านเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ชอบให้เกียรติ ชอบให้เกียรติอยู่เรื่อยเลย ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญ อาผมจะให้ พี่พรพี่พรบ้านนิไทยนะครับ พี่พรเป็นผู้ที่ สร้างผมขึ้นมา ทั้งพี่คมด้วยนะครับถ้าตอนนี้พี่คมอยู่ก็จะมีความสุขมากนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีท่านสองคนนี้จริงๆผมพูดตรงเลยนะก็ไม่มีบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ไม่มีทุกวันนี้อยากให้พี่พรนะครับให้ อวยพรให้ผมกับ ไทยนะครับ โอเคครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ยังไงก็แล้วแต่ ปีนี้ปีที่ อีกหนึ่งปี ไม่พูดถึงอายุ ก็ขอให้มีความสุข แข็งแรงทั้งทั้งท็อปทั้งไทยเนาะ
ครับ
แล้วก็อายุยืน คิดสิ่งใดสมปรารถนา เป้าที่ตั้งเอาไว้
ทะลุเป้า
ทะลุเป้า
ต้องไปเย็บครับผมทะลุเป้า
ขอให้โชคดีนะคะโชคดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณทองโลหะไทย ผม ก็ได้ก้าวมาจากโคลิเซียมแต่ไม่ได้ก้าวมาแต่ตัวนะครับแต่หัวใจก็จะอยู่ที่โคลิเซียมก้าวมาเพื่อความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าต่อไปจนกระทั่งผมมารู้ว่าวันหนึ่งผมต้องยืนหยัดอยู่ในสังคมและให้สังคมยอมรับและผมก็ก้าวมากับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับและผู้ที่ผมได้เจอ ก็คือท่านป๋าสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองและท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูคือณปัจจุบันนี้คือท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านได้อวยพรให้เราสองคนครับ พูดดีมาก
ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ คุณท็อปและคุณไทย ถ้าบินถ้าบิณฑ์เอกพันธ์นี่ตัวปลอม ท็อปกับไทยเนี่ยตัวจริง ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะแคล้วคลาดปลอดภัย ทำสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการ และสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คือเรื่องบ้านสุขท้าย ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี หรือแม้ทั้งเรื่องอื่นๆก็ตาม จะสร้างหนังจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความเจริญนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ
สาธุ ครับ น่าจะ ตาเหลียวไปไหน ไอ้อยู่เฉยๆไม่ต้องมา มันจะมีท่าน ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ราชัน นะครับ อยู่ไหมอาจารย์ราชัน อ่าคนนี้เขาจะโอ้โหเรื่องสำนวนสำนวนนี้ต้องเขา
ไปก่อน
ตลอดระยะเวลาที่รู้จักมา ยี่สิบ กว่าปี ผมคิดว่าพลังแห่งความเป็นคนไทยเนี่ยเป็นรูปธรรมจับต้องได้ในเรื่องความเมตตาและคุณธรรม ก็คือมูลนิธิร่วมกตัญญูและวันนี้พรีเซนเตอร์ตลอดชีวิตของสังคมไทยคือท็อปและไทย ทุกนาทีของคนเดือดร้อน ทุกนาทีแห่งอนาคตที่จะรู้ว่ามือที่หยิบยื่นและหัวใจที่ให้ไปนั้นคือท็อปไทย ในโอกาสคล้ายวันเกิดครบ ความเป็นจริงก็คือสิ่งที่คิดไว้ สิ่งที่หวังไว้ และสิ่งที่ทำให้คนไทยมีความสุขทุกเรื่อง ขอให้ท็อปไทย มีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จทุกเรื่อง เป็นขวัญใจ เป็นคนที่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นทำเพื่อคนอื่น พวกเราจึงรักท็อปไทยบรรลือฤทธิ์และตระกูลบรรลือฤทธิ์ครับ ให้มีความสุขมากๆ
ครับขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการอีกอีกสักหนึ่งท่านนะอีกสักสองท่านก็ได้นะครับเดี๋ยวท่าน พี่ตู่นะฮะถือว่า นะจะพูดว่าเป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ได้คนนี้คือของแท้
เป็นคนดี
ถ้าไปสุพรรณ ไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มีค่ารถ ไม่มีอะไรก็แล้วแต่
อย่าไปหาเขา
อย่าไปหา ไม่ใช่เอกพันธ์นี่ก็ชอบแวะเวียนตลอด ผมสัมผัสมาแล้วผมจะรู้ผมจะมีสิ่งอยู่ในใจผมถ้าผมสัมผัสใครว่าใช่ แน่นอนคนนี้ครับรับรองเป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยว่าร้ายใครไม่เคยนินทาใครพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้เนี่ยผมรู้ว่าด้วยจิตสัมผัสแล้วเดี๋ยวเขาต้องมา แล้วก็อยู่แค่นี้เองถ้าไม่มาก็ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้อ่าน้องตู่
ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อยู่นานๆอ่าไม่มีอะไรละทุกคนให้ อวยพรพี่หมดแล้ว ขอให้มีความสุขมาก
เสียงทุ้มมากเลยพี่ตู่ครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งท่านนะครับอดีตสสนะครับมาแล้วก็อยากจะให้ท่าน ให้พรวันเกิดผมทั้งสองคนนะครับ
ครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาอวยพรกับ บุรุษทั้งสองท่านที่คนทั้งประเทศกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ไม่มีคนใดไม่รู้จักนะครับ ไม่ต้องมียศไม่มีตำแหน่ง แต่ว่าเขาสามารถทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ ยิ้มได้แม้ในขณะที่ยังทุกข์ยังโศกนะครับ ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่ท็อปพี่ไทยครับจงมีความสุขความสำเร็จในทุกๆเรื่อง แล้วก็เป็นกำลังหลักที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปให้นานแสนนาน ขอบคุณครับ
คนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้เป็นตัวแทนของตระกูลบรรลือฤทธิ์นะครับ ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ ศึกษกะบรรลือฤทธิ์ครับรองศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์
พี่ชายคนโตครับ พี่ชายคนโตบ้านบรรลือฤทธิ์
คนนี้ถือว่าเป็นพี่ชายคนแรกนะครับของตระกูลบรรลือฤทธิ์แล้วก็ <coughs> อ่าหน้าตาอาจจะไม่คล้ายกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะดับไฟ นะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ พอได้อยู่ครับ สองคนนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนหก ปีขาน เขาเกิดที่บ้านเลขที่ สามสี่หนึ่ง ครับ ที่อำเภอวัด อำเภอจันตคาม ประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ทำไมหน้าตาผมเป็นแบบนี้ พ่อกับแม่ผมที่ได้ผมเอ้ยโทษ <laughs> ที่ได้ผมมาเป็นลูกนะครับเพราะว่าพ่อกับแม่นั้น ลักลอบครับลักลอบ คือนั่งฝนตกครับลักลอบแล้วก็เป็นแบบผมนี่แล้วพ่อแม่ก็ไปขอขมาตากับยาย แล้วก็พาแม่ผมไปอยู่บ้านพักไปรษณีย์เลขที่สามสี่หนึ่งแล้วก็พอแต่งงานกันมาแล้วครับคราวนี้บรรจงเลยครับ ได้สองคนนี้หล่อขึ้นมา แล้วพ่อผมเนี่ยก็เป็นคนรักเหล้าที่ดี ยังไม่ถึงคนนี้ครับ อ่ะ พอได้สองคนนี้ขึ้นมาปั๊บพ่อคนก็ถามว่าทำไมหัวหน้าไปรษณีย์ทำไมมีลูกหล่อใช้สูตรอะไรเหรอพ่อผมก็เลยบอกว่าผมใช้ รถยุโรป ยี่ห้อบูคาเรน
บูคาเลน เบิ้ลคารู
ก็เลยได้เป็นฝาแฝดขึ้นมานะครับแล้วก็มีน้องสาวตามขึ้นมาคนหนึ่ง สามคนนี้เกิดที่อำเภอจันทคามปราจีนบุรีนะครับแต่น้องสาวผมไปเกิดที่อรัญประเทศ นะนั่นคือเป็นความเป็นมานะครับสองคนนี้ถ้ามาถามผมว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยคุณศิษกาทำไมมีน้องชายแบบนี้ผมบอกว่าต่อให้ผมมีที่สักหมื่นไร่ มีทองคำสักประมาณร้อยกว่ากิโล ยังไม่เท่าผมมีน้องชายสองคนนี้เลยครับ Happy birthday to
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณทุกๆท่านนะครับในวันนี้ที่มอบให้เราสองคนนะครับแล้วเราก็จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมทำสิ่งดีๆกับพี่น้องทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะครับเราสัญญาว่ามูลที่ร่วมกตัญญูนะครับพร้อมกับเราสองคนนะครับเราจะไปช่วยเหลือกัน นะครับโอเคเอกพันธ์เป่า เนี่ยปักโอ้โห โอ้ยสามเข็ม โอเค เฮ้ย โอ้ สถานที่เขานะ เอาเดี๋ยวให้ท่านประธานกับพี่พี่พอลงตัด ใครนะ น้องๆมาดิน้องๆอ่ะ ตัดเลยตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ตรงนี้ ถ้าไม่มีคนนี้นะผมโดดเด่นคนเดียวเลย
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้ง ใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนอ้าวให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาตื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัยอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you
บอสโจเพชรบ้านแพงขอเชิญขึ้นขึ้นมาเวทีเลยครับ เฮ้ยอันนี้มันอะไรไม่รู้เนี่ยมันมันไม่ใช่มันเป็นน้ำตาลนะ พอเราตัดแล้วมันมันมันจะมันมันจะมันไม่ไม่เข้าเนื้อดีฮะ
ประกาศประกาศ ตอนนี้ลอตเตอรี่ห้าใบขายสี่ร้อยแล้วครับ
โอเค
อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่ะหาไอ้ข่อยเนี่ยอ่าซีเจ็ดถูกไหม นี่บ่ซีเจ็ดอ่ะ
มีสี่เจ็ดเนี่ย มีมีสี่
เอาให้ข่อยชุดหนึ่งนะ
มึงอยากได้อะไรกูให้มึงไอ้สัส
ไม่กันเองเอาแขกแขก
โอ้บอกปอบเบ้ย ครับผมบอสโจอยู่ไหนครับ